สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางบ้านทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคือเก่าเนาะค่ะ สิพามาขอโชคขอลาภ มาหาแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม มาหาแนวทางไปฝากกับเอฟซีทางบ้านเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้กะมาอยู่ที่ศาล โอ้ย ต้นตะเคียนเนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะคะ ซึ่งมื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสามช่องเนาะค่ะเนาะ มากับทางช่องมาวินแล้วก็น้องน้ำเนาะค่ะ ก็พอได้มีหมู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันอยู่กลางป่าเนาะค่ะ กลางมันอยู่เป็นดอนเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นดอนเป็นป่า ก็อยู่กลางต้นตะเคียนเนาะค่ะเนาะ อยู่ในป่า ว่าง่ายๆ ก็อยู่ในดงในป่าล่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ มาหาแนวทางของงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นี้ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องกะมาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภตามที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เนาะค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไปสำรวจเบิ่งว่า เอา ได้ยินเสียงเครื่องบิน เอา อย่าบอกเด้อว่าเป็นเครื่องบินนั่น ได้ยินท่านผู้ชม คือบินต่ำๆ จังซี่ บ่แม่นเขาสิมาวางนี่เจ้าบ่ แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย แล้วก็ทีมงานทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel มาวิน Channel แล้วก็พ่อทองแหลคนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เอารถมาสองคันเนาะค่ะ มากับทางช่องน้องน้ำ ช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ ป้าต๋อยก็ได้นำรถนี่แหละ รถพ่วงเนาะค่ะ 213 นะคะ ทะเบียนรถ ก็มานำกัน เดี๋ยวแม่ย่างนำหน้า ดีเด้ มื้อนี้มานำกันหลายคน เนี่ย ไปเนาะค่ะ น้องน้ำว่าให้บ่กล้าย่างนำหน้าว่าซั่น เดี๋ยวเด้อ แต่ว่าก็สะอาดอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม มาทำความสะอาดก็มาปัดมากวาดเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีชาวบ้านคือกันล่ะเพิ่นมาปัดกวาดเอา อยากส่องบริเวณรอบๆก่อน นี่เนาะค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียน เฮ้ย เอาอีหยัง แม่นอยู่บ่
แม่ ผู้ใดเรียนไปได้
ไส หึ ทางไหน เออ คือจังเสียงคนแล่นล่ะ น้ำว่าง่าไม้ แม่ว่าได้ยินเสียงคือจังคนแล่น
กิ่งไม้หล่น แต่ว่ามันได้ยินเสียงคนแล่นไปทางนั้น
เสียงขวกๆ เหยียบใบไม้แห้งเลยแม่นบ่
เสียงกระรอก บ่รู้เด้อ บ่รู้ บ่รู้ เสียงกระรอกหรือเปล่า
แต่ว่าอันนั้นติงไวๆ อยู่นั่น เครือไม้นั่น เดี๋ยวขอวางก่อนเด้อ วางสัมภาระก่อน
มาแล้วก็ขนลุก ขนลุก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
กิ้งกือ
คือตัวบักใหญ่
ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ล่ะ กิ้งกือก็ยังไคกว่าแนวอื่นอยู่
เนี่ย แต่ตรงเมืองบริเวณรอบๆ
แม่น ส่องรอบๆ ซะก่อน เผื่อมีอีหยังเนาะค่ะ
ตัวบักเกดนี่
สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อ ฮะ งวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะ ว่ากิ้งกือหลายอยู่เด่น เพิ่นมากินเปลือกส้ม เปลือกส้ม เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หางประทัด ป้าต้อยคิดว่าหางประทัดเข้าอยู่เด้ หางประทัดเก่าเนาะ นี่ เออ
52
384
หางประทัดเก่าของต้นที่ต่อยงวดที่แล้ว 38452 จำได้อยู่ หางประทัดเก่าเลย
38452 เนาะค่ะ
คุณผู้ชม
เข้า 52
ตาเปล่า ตาปากนะคะ ไม่มีอะไร แต่ว่า
แม่น ก็ต้องเบิ่งซะก่อน
ว่ามึงก่อนเด้อ นั่งว่าอยู่จังได๋ งูเลื้อยมาแต่ทางใด
นี่นะคะ เดี๋ยวเบิ่งบริเวณรอบๆ
บ่ไปไสก่อน
โอ้ย อยู่อัน
บ้านมัน
น่าจะเบาไปก่อน
ไป
ไปแล้วครับ
แต่ว่ามาวินเบิ่งรอบๆ ทางนั้นแล้วเนาะ
ท่านผู้ชมไปเตรียมของกราบไหว้นะคะ แม่ตะเคียนแก้วมณีด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามช่องเลยนะคะ
สวัสดี FC ทั่วโลกทั้งสามช่องเลยนะครับ น้องน้ำ Channel ป้าต้อย Channel แล้วก็มาวิน Channel นะครับ ที่นี่ก็พอดีคิวว่างนะครับ ไปมาพร้อมกันสามช่องนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้มาหาเจ้าแม่นะครับ เพราะว่าทั้งสามช่องเลยนะครับ ไม่ได้มาหาเจ้าแม่ท่าน แต่มีที่ได้มาถ่ายอยู่เรื่อยๆก็คงจะเป็นบ่าวแพ็คนะครับ บ่าวแพ็คบางครั้งก็ลุยเดี่ยว บางครั้งก็มากับบ่าวไก่นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะครับ งวดที่แล้วเลขหางประทัดเก้านะครับ เข่านะครับ เข่าสองโตนะครับ มี 52 นะครับที่เข้า เดี๋ยวงวดนี้ก็นะครับเตรียม
เออ ถูกมาก
ผลไม้ แล้วก็มีนะครับ น้ำแดง น้ำดื่มมาถวาย พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่มาสักการะกราบไหว้บอกกล่าวกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีนะครับ
เออ เออ โอ้ย
จุดเทียนจุดเทียนมาหน่อย
โอ้ เทียน
จุดมือเจ้าของ
บ่ อันนี้มันไหลลงมาเลยนะ
ต่อไปแล้วลองความฮ้อนไฟคือดอกว่า ไฟสิฮ้อน
น้ำตาเทียนมันไหลเลยแหม มันก็เลยอัน
นี่ยัง
ใส่
นี่คือ
นี่คือ
นี่คือเพิ่นแย่งกันกินบักส้ม โอ้ ตีกัน วัดกันลงอุ้มอุ้มนะครับ เกี่ยม โอ้ อันนั้นมันขี้เกียม ขี้เกียจคือ โอ้ เพิ่นญาติกินบักส้ม มื้อนี้บ่ต้องญาติ เอาบักส้มมาให้จังหลายหน่วยเลย กิ้งกือหลายนะครับที่นี่
มันอยู่ในดง
โอ้ มันตีกันพันลมอุ่มเลยครับ
นี่ก็ตัวใหญ่ๆ เด้อท่านผู้ชม
นี่ตัวอ้วน
สาธุเด้อเจ้าแม่เด้อ อยู่บ้านก็มีกล้วย
วันนี้ก็จะมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับ
ไปนั่นน่ะ
ก็จะมาขอสองอย่างก็คือ เลขธูปเสี่ยงทายแล้วก็เลขลูบแป้งนะครับ
อ๋อ ไฟตัวนี้ก็แห้ง
ยังว่าไฟไปใส่เบิดดอก ไฟแตก หยิบไปแล้วก็
ไฟไปเบิ่งหมอลำ
มันมื้อนี้เตรียมใส่กันหนาว ใส่เสื้อแขนยาวมาท่านผู้ชม กลายเป็นว่าบ่หนาว
ฮ้อน
ร้อนแห้งหลาย
เออ ได้ยินแต่เสียงเครื่องบิน
อีหยังแวบผ่านไปว่างั้น ขาวๆ
เดี๋ยวได้ยินเสียงนกฮ้อง
อ่ะท่านผู้ชม
ไฟแห้งดีเนาะ เนี่ยไฟตรงนี้ก็เป็น น้ำอามเพิ่นไหนมากนะครับมาใส่กับที่ว่า
เขาก็หาเห็น
มันก็หา ก็ใส่ดีครับ แห้งดี ไปนะครับ
ไป
มาอธิษฐานบอกกล่าว นะครับ ขอพรขอโชคลาภขอเพิ่งบารมีให้เจ้าแม่ตะเคียนแก้ววันนี้เปิดโชคเปิดดวงชะตาให้นะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ สา
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะน้องน้ำ
สา
กล่าวเลย
ธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนแก้วมณี พร้อมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา เทวดาอารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณนี้ณจอมปลวก มื้อนี้ลูกหลาน แล้วก็พ่อกับแม่ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่สิมาขอโชคขอแนวทางจากแม่ มื้อนี้มาเป็นโค้งสุดท้ายโดนๆมาเทื่อ ก็อยากให้แม่โปรดเมตตาสงสารให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 เข่าสามตัวตรงๆ ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้ ก็สิเสี่ยงเลขธูปแล้วก็สิขอลูบแป้ง เด้อแม่เด้อให้ตรงๆแม่นๆ ให้เพิ่นได้ซาได้ลือว่า แม่ให้โชคแม่นให้แนวทางแม่นผู้เพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำก็ให้เพิ่นได้มีโชค ถือรางวัลใหญ่ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินเปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่นเด้อแม่เด้องวดนี้งวดสิมานี่ วันที่ 16 ธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เพิ่นเฮงๆมันๆปังๆเด้อแม่เด้อสา
สาธุสาธุสาธุเด้
ลูกหลานมากราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้ถ้าทำการสิ่งใด
อ
บ่ถูกต้องบ่เหมาะสมบ่ควรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะแม่เด้อถ้าลูกหลานมาหา แนะนำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้และได้นำผลไม้พร้อมด้วยน้ำแดงน้ำดื่มมาถวายกับเจ้าแม่ถ้าทำ ในสิ่งนี้ถูกต้องและเหมาะสมแล้วก็ขอให้เจ้าแม่นี่ ยินดีนำแล้วก็ให้โชค อวยพรอวยชัยให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ แม่นๆสามโตตรงๆเด้อจ้ะแม่เด้องวดนี้ละวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ขอให้ปังๆเน้นๆสามโตตรงๆเด้อจ้ะแม่เด้อสาธุ
ท่านผู้ชม อันกล้วยเห็นเขียวๆนะมันสุกแล้วเด้อ เพิ่นสิว่าเฮาเอากล้วยดิบมาไหว้เด้อแม่
บ่กล้วยสุกแต่ว่าหั้นเขียวแหม
แม่นเพิ่นบ่มแก๊สเนาะ
เฮ้ย บ่
บ่แม่น
บ่มกล้วยบ่ได้ใส่แก๊ส
โอ้ เพิ่นบ่มเอา
แม่น บ่มแต่บ่ได้ใส่แก๊ส ใส่ในกล่องโฟม
อืม
ก็เลยสุกแบบนี้ แต่ว่าคันเอาออกมาข้างนอก เดี๋ยวบ่พอมื้อก็เหลือง
เพราะว่าเพิ่นอบใส่กล่องโฟมไว้เนาะค่ะ มันเลยบ่เหลืองบ่หรือจั่งใด แต่ว่ามันสุกแล้ว
แม่น มันสุกแล้ว บ่แม่นกล้วยดิบเด้
สุกพร้อมทานเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่กล้วยดิบนะ ขอชี้แจงไว้นะ
เออ บ่แม่นกล้วยดิบ กล้วยสุกแล้ว
ณ จุดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอากล้วยดิบกล้วยนี่มาไหว้ เคยกินได้
เอ้า
กล้วยดิบกินไม่ได้ กินได้ มันสุกแล้ว มันสีเขียวซื่อๆ กล้วยบ้านเนาะค่ะ กล้วยสวน
มันปักบ่ได้ ปักบ่ได้ก็บ่ปัก ปักล่างเอา
สาธุ
เอา เขย่าเลขธูปจั่งใด๋ต้องต่ำมันนะ ผู้ใดสิหยิบ
เจ้าแม่มันหยิบให้
แม่ง
สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี เลขธูปอยู่ในกล่องนี่ ถ้าไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตัวใดก็ขอให้เจ้าแม่ดีดออกมาให้ตรงๆ เด้อเจ้าแม่ สาธุ ออกมาแล้วครับ
สาธุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเน้นๆ สามโตตรงๆ เด้อ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี
เพิ่น เอฟซีเพิ่นบอกว่าคันถืกนำหม่องใดก็ซ่าง เพิ่นก็สิร่วมสร้างศาลให้แม่ตะเคียนสร้อยมณีนำคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าก็มีแผนว่าสิเฮ็ดศาลใหม่ให้แม่สร้อยมณีเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ เว้าเรื่องแม่ตะเคียนสร้อยมณี มาวินกับฝันนั่นเด้ เนาะ ฝันเห็นผู้หญิงสามคน มาไสมานี่บ่แม่นบ่
แม่นๆ มาเก็บ
มาเก็บเห็ดอยู่นี่
ฝันนะครับ
เออ
ความฝัน ฝันคือเป็นจริงเป็นจังเลยเด้ ฝันว่าผมมาเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเห็นผู้หญิงสามคน แต่งตัวใส่ชุดโบราณ แล้วก็มีผู้เฒ่าหลังค่อมๆ ผู้หนึ่ง คล้ายๆ สิเป็นพ่อเพิ่น คือจั่งใดก็บ่ฮู้ ผมมาเก็บเห็ดเนี่ยผมได้ลงคลิปไปอยู่นะครับ มาเก็บเห็ดแล้วผมก็ได้เอาเห็ดนำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ผมไปเก็บเพิ่นว่ามาเอาอยู่เฮียนเพิ่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นเก็บใส่กระด้งไว้เรียบร้อยแล้วแต่เห็ดดอกงาม
หืม มาวินฝันมื้อนี้เฮามาขอโชคลาภอยู่นี่
เออ
อยู่ดอนนี่ดอนหม่องที่เจ้ามาฝันว่ามาเก็บเห็ด
แม่น
บ่แม่นเพิ่นสิให้สามตัวตรงๆบ่
ก็นี่ล่ะสาธุ
สาธุมาวินเป็นรูปแป้งเด้อ
ให้น้องน้ำ น้องน้ำดู
บัวมันขึ้นยาก
อืม
มันสั้น
ถ้าเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
กิ่งลุมอุ้มลุมอุ้มลงมาเฮ็ดจังได๋คะสิบ่
เออ แม่นให้มีแต่ผู้หุ่น
เออ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ยังไงนะครับ
บ่ให้เพิ่นลูบยากมันสูง
เออมันสูงมันสั้น
ในความฝันคือเพิ่นให้ผมหยิบเอาเห็ดอยู่ในกระดงนะครับมีสามกระดงแต่ที่นี่เพิ่นให้ผมเอาซื่อๆแต่ว่าผมเกรงใจเพิ่นผมบ่กล้าเอาซื่อๆผมก็ขอซื้อเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เอาเงิน แต่ว่าผมคะยั้นคะยอเพิ่นว่าต้องเอา ทีนี้เพิ่นก็เลยเอานำผม33 บาทนะครับ
อืม
นี่แม่นเพิ่นสิให้โชคจังได๋มามื้อนี้
อืม
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าคิดจังไดนะครับ แล้วก็ตรงกันพอดีทั้งสามคนเลยคิวตรงกันจังได๋มามื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
เอามาหากินหาอยากหากินเด้เนาะ
อืม
ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอรูปแป้ง ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีว่าท่านจะให้โชคตัวไหนนะครับ เพราะว่าหมองโพ้นก็เป็นที่ค่อยๆเนี่ย
อืมมันโพ้นใหญ่เหรอมัน
ครับเพราะว่าสันขัดกรณีก็สิมีอาการมือลมเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเป็นผู้ลูบเองเดี๋ยวน้ำหอมไปขออนุญาตฉีดประพรมให้กับเจ้าแม่นะครับ
มันแม้สิให้ข่อยขึ้นไปลูบบ่ติข่อยขาสั่นข่อยเลยก้าวขึ้นไปได้บ่
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยขออนุญาตลูบแป้งขอโชคขอลาภเมื่อเฮ็ดขอให้ถึงเห็นเน่นๆสามโตแล้วเด้อเจ้าแม่เด้อเห็นชัดเจนเลยว่าเลขสิเป็นตัวไหนให้เจ้าแม่พิจารณาให้ไปสมกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่16 ธันวาคมพ.ศ. 2568เลยแม่เอ้ยเป็นขายที่โตตนรับปีใหม่เด้อขอขอบคุณนะครับเด้อของแบบกับผมโอ้เป็นหอมหอมมากครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว อันเห็นรูปแป้งแล้วเนาะค่ะ จังมาเบิ่งเลขธูปแล้วก็ไปส่องหม้องที่พ่อเลาลูบแป้งเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าสิเห็นเป็นตัวใดอิหยังจั่งใดเนาะลางเทื่อลูบแล้วบ่เห็นก็มีเด้ท่านผู้ชม
คันบ่เห็นแสดงว่าเพิ่นบ่ให้เนาะ
แม่น
รูปตรงหมวกข้างล่าง
หม่องนี้มานี่นับครั้งได้เลยเด้ บ่ค่อยได้มานี่เลยค่ะท่านผู้ชม
มันอยู่กลางดงกลางดอน แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยนั่งเปียก นั่งบ่ได้มันเปียก
เห็นเป็นเงาลางๆเป็นตัวเลขขึ้นนะครับ เพราะว่าแป้งกำลังซึมไปกับเนื้อน้ำหอมหรือเนื้อไม้นะครับเปลือกไม้กำลังเห็นเป็นร่องรอยตัวเลขขึ้นนะครับ
หมดกัดเจ็บๆตัวสีดำๆ
หมดคันไฟหมดลิ้นไฟตัวดำๆ
ก็เลยถูกไหมได้มาแล้วสองตัว
เลขธูปไหม้แล้วสองตัวจริงๆนะครับ
นี่หอมน้ำหอม
หอมปะ
หอม
เอางี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเลขที่รูปแป้งนะครับ ที่ผมรูป ผมเห็นเมื่อกี้เห็นเป็นลางๆขึ้นแล้วครับ เห็นลางๆขึ้น3ตัวเลยนะครับ แต่ยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเอากล้องไปดูใกล้ๆนะครับ ไปดูใกล้ๆว่าเป็นเลขตัวอะไรกันแน่นะครับ เราจะได้ไปดูด้วยกันว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปนะครับโอเคครับไปดูเลขที่รูป
เสียงนกได้ฮ้องคุ
เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลงสู่สัมภาระแล้วนะครับ
ให้น้องน้ำเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวป้าต้อยสิขอส่องบริเวณรอบๆก่อน
เลขธูป642
เลขธูป642นะคะ642หรือ942เด้อเด้อ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีเปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านให้เพิ่นได้มีเงินมีทองเดี๋ยวให้มาวินเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะค่ะน้องน้ำเพิ่นเบิ่งเลขธูปอยู่ทางนี้คือจังเป็นทางย่างออกไป
เลขสอง
29
เลขอยู่กล้วยนั่นแหละ
เห็นเลขอยู่กล้วยบ่
เห็นบ่
สี่ตัวนะครับ
อันนี้เลข 2 นี่เนาะ 2
2 คือ 8 เบิ่งทางนี้คือเป็น คือเลข 8 เด้น้องน้ำ
08 เนาะ 08 อันนี้ 0
แม่น
82 08 หรือว่า 02 ก็ได้
เพราะว่ามันเป็นโค่น มันเป็น
เดี๋ยวจะส่องให้เบิ่งเลขธูป
2975
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม เลขธูปที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีเนาะค่ะ
คล้ายเลข 0 เลยนะครับ ว่าเป็นเลข 0
642 นะคะ 642
เป็นล่างๆ เนี่ย จะเป็น 20 สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
642 หรือ 942 นะคะ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่ 16
แต่ว่าน้องน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขขึ้นอยู่กล้วย นี่เนาะค่ะ เลขขึ้นอยู่กล้วย แต่ว่าป้าต้อยเห็นเป็นเลข 8 แล้วนี่ นี่
เดี๋ยวไปดูเลขธูป
นี่เนาะค่ะ เป็น 082 นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชม FC เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชม
โชคดีเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ โอ๊ย มาวิ มาหดเตือน อันนั้นไต่มานั่น
ว่ารูปของไหน
นี่ข้างล่างนั่น
นี่บ่ ทางนี่บ่
บ่ ข้างล่างนั่น เดี๋ยวไปเห็นเลขตัวใหญ่ๆ นั่น เลขโพธิ์เด้นั่น เลขขึ้นแล้วนะ
เป็นเลข 2 เลข 9 75 2975 ดูให้ที่เป็นเบิ่งว่าเป็น
เป็นเลข 9 โอเค เลข 5
นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไปบอกให้น้องน้ำไปดูว่าผมรูปตรงไหนนะครับ
เลข 9 เลข 5 2 กับตัวใหญ่เห็นบ่ 295
แต่ว่าแม่เหลียวมาแต่ไกลๆ แม่เห็นเลข 9 เด้
เลขธูปที่จุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณีได้นะครับ อันนี้คือ
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ ข้อยตั้งก็ตั้งบ่ได้ ตั้งกล้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่อันเป็นสั้น
เอ้า เห็นเป็น 59 หรือว่า 50 ก็ได้เด้แม่ เลข 5 อยู่ข้างเลข 9 ตัวบักใหญ่
เดี๋ยวเด้อ บัดทีนี้เอา
259
บังน้องน้ำบ่นี่
บ่
เออ นี่เห็นชัดเลยน้องน้ำ เดี๋ยวเด้อ
642 ว่านะ
นี่ ให้ท่านผู้ชมโอ้ยเฮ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 ้ยโอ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 ้ย
หยัง
โอ้ยตกใจเหมือน
โอ้ยกำลัง
โอ้ย
ฮะ
เอา
เฮ้ย
อีหยังเมื่อกี้
ผมกำลังลุ้นเลขธูปผู้ชม
เอาท่านผู้ชม
คือสองแม่ลูกคนพากันตกใจอย่างนี้
เอาไม่หยังเมื่อกี้
มึงเดี๋ยวไปซ้อม
บ่ทันได้เบิ่งเด้ กำลังสิให้เบิ่งแหม
ไปเบิ่งไปเลย
ผู้ชม
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้
นี่แหม
เห็นเลขธูปชัดแล้วนะครับ642นะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง นี่เนาะค่ะ295เนาะป้าต้อยเห็น295ท่านผู้ชม
3 8
หรือถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะค่ะเนาะ
8 4 5 2นะครับแล้วเข้า52นะครับ
เนี่ย 295นะคะ มี2มี9มี5เนาะค่ะ โอ้ย สาธุเด้อปังๆเด้อเจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านให้ FC เบิ่งเอานำเนาะค่ะเนาะฟ้า
อะไรหล่นลงมาเรียกว่าเป็นงูเลยครับ
เพื่
เป็นงูหล่น
อท่านผู้ชม FC ทางบ้านสิเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ ไปค่ะโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สำหรับตัวเลขนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องค่ะมาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โอ้ย
ก็ จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียน แก้วมณีไปแล้วนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ กราบลา ที่อาจจะได้ เที่ยวนะครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต้อยก็ มาส่องให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะมาขอโชคลาภของงวดวันที่16 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ขอเลขธูปกับรูปแป้งเนาะค่ะเป็นโค้งสุดท้าย เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่าน ป้าต้อยกับน้องน้ำกับมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ